สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกบานชื่นมาแนะนำค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ 33 เซนติเมตรค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะปลายริบบิ้นทั้งสองด้านตัดให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ พับปลายริบบิ้นนะคะ ทั้งหมด 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาวนะคะ9 เซนติเมตรครึ่งค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ วางลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐานนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเราเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นเราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ แล้วก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ เราสอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวนะคะ จะเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ไปทางซ้ายค่ะ เอาขวามือนะคะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่เส้นของฐานหรือว่าใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ หมุนฐานริบบิ้นไปทางซ้ายค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นค่ะ หรือใต้ล่างเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่เราจะทำนะคะ ก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนของเส้นนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ แล้วก็สอดลงไปนะคะ ที่เส้นหรือว่าใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ เส้นของฐานนะคะ เนี่ยค่ะ สอดลงไปค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือนะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ เราจะตัดปลายริบบิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นเส้นสั้นออกทั้งสี่มุมค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออกเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นที่อยู่จากทางขวาสอดมาทางซ้าย ริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างสอดขึ้นด้านบน ริบบิ้นอยู่ซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะพาดเฉียงลงมาทะแยงลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ จับปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้ายค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ตรงกลางของกลีบดอกค่ะ ทั้งสองกลีบดอกนะคะ อยู่ตรงกลางเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะมาทะลุออกด้านล่าง ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะแยงเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จับปลายริบบิ้นมาทางซ้ายค่ะ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลางของกลีบดอกค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของเส้น ปลายริบบิ้นทะแยงออกมานะคะ ทางขวามือหรือว่าด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นกลับไปทางซ้าย เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะ ตรงกลางกลีบดอกนะคะ ระหว่างกลีบดอกสองนี้ กลีบดอกนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นต่อมาจับตั้งฐานขึ้นไปด้านบน จับเส้นริบบิ้นทะแยงออกมานะคะ ด้านล่าง แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ หมุนมาทางซ้าย ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พลิกกลับขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวาให้สอดไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ